สวัสดีทุกคนทุกท่านผมโน้ตพาทุกคนมาชมแข่งขันถ่ายทอดสด ฟุตบอลสเปน LaLiga สเปน คู่บิ๊กแมตช์ barcelona เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ realmadrid
皆さんご機嫌いかがでしょうか。
ผมวทัญญุตา
今日も皆様に熱い戦いをお届けします。
และคุณโน้ต รับหน้าที่เป็นผู้บรรยาย
実況は西岡、
ครับ
解説は岡田武史さんでお送りいたします。岡田さん、よろしくお願いします。
11 ตัวจริงครับ
はい、よろしくお願いします。
では今日の試合に参りましょう。さて岡田さん、両チームに力の差というものがほとんどないように思いますが、
barcelona นำทีมโดยเมสซี่ ไปดูกันว่าแมตช์นี้จะเป็นยังไงเกมเริ่มครับ
今日の戦いどうなると予想されますか。
確かに。
มาครับเราคัด
ネイマールが抑えます。
ไฮไลท์เด็ดเด็ดเดือดมันๆมาให้ทุกคนทุกท่านดู
前線へいいパスが出た。
ยกยาวมาเข้ากลางมาแล้วยังไงเลี้ยงแล้วโอ้โหจะส่งให้เพื่อนอ้าวติดบล็อกออกไป
今のはいいタッチ。ゴールキックです。
ลูกทุ่มครับของบาซ่า
さあメッシです。イニエスタが絡みます。
เรียกมา วิ่งมา ยกมา
ヘディングシュート。
โป่งโอ้ยได้เสียวครับ
なんとか頭で合わせたシュートは大きく枠を外れていきました。
ได้เสียวนะดูครับดูครับช็อตนี้โอ้โหผู้ศัตรูวิ่ง
いいシュートでしたよ。積極的なプレーで悪くないですよ。
โดดเซฟลงไปแล้วนะ โอ้ดูครับ แหม คัดเน้นๆบาซ่ากดยับยับแล้วกองกลาง
ディフェンスに当たる。
ติดบล็อกบาย
ベンゼマが来る。
สะดวกเก็บได้ ให้ลามอส
ここでセルヒオ・ラモス。
อิซัส
前半終了の笛です。
ยกมา ก็หมดเวลาครับ
両サイド0対0のままロッカールームへと戻ります。
ครึ่งแรกจบไป เดี๋ยวไปดูต่อครึ่งหลังครับจะดู
両チームともに中盤での
คัดให้ชมกันแบบเน้นๆสดๆมันๆครับบาซ่ามาอีกแล้วบาซ่าว่าไง
ピケ、ペドロ、
บาซ่าอุ้ยเปเป้อุ้ยกันได้ครับ
ディフェンダーよく動いています。
แต่ดูมันว่ากันไม่ดีพอแล้วโอ้ย
メッシ、ラインを上げた。
ยังไงครับแล้วโอ้โห
ディフェンダーの集中力は切れていません。
โมดิ แล้วยกมาแล้วเรียบร้อยโอ้โห
ゴールゴール。ホームサポーターが静まり返ります。
บอลครับ เมสซี่นะ ลูกนี้โอ้กุมหัวเลยครับ
諦めなかったらゆえの
เบนเซม่ากุมหัวเลยมึงพุ่งอะไรของมึง
執念のゴールですね。素晴らしいゴールです。
ดูครับ
この時間での得点は非常に大きい。
พุ่งไปก่อนครับเมสซี่ก็โล่งๆเรียบร้อยครับสัตว์
まさに値千金の1 点です。
โอ้โหลูกนี้ครับไหลมาเนี่ย ไหลมาช่องนี้โอ้โหดูครับโดดไปก่อนแล้ว โอ้พลาดครับ นะ ดูครับพลาดนะผู้รักษาประตูมาดริด โอ้พลาดจริงๆครับ
ロスタイム1分です。
มาครับจะหมดเวลาแล้วครับผม90
リオネル・メッシ、
นาทีแรก
ヘディラ。
โอ้แล้วเอ้าผู้รักษาประตูวิ่งไปทำไมออกไปทำไมจะไปช่วยเพื่อนเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกไปทำไม อะไรเนี่ยโอ้โหแล้วโดนตัด อ้าวแล้วส่งให้ผู้รักษาประตูด้วย ลูเพส เลี้ยงจี้โอ้โหเลี้ยงโอ้โหเลี้ยงเก่งกว่ากองหน้าอีกโอ้โหเลี้ยงโอ้โหโดนปั๊มออกเอาแล้วไงลูกโลกประตู เอายังเก็บได้อยู่มาดริด เบสมาเอา กับเรเบส อุ้ยโอ้โหโดนฟาวนั้นอุ้ยเรเบสเกือบได้ครับเรเบส โล่งๆไม่มีใครผู้รักษาประตูอยู่ไหนอ้าวยังได้อยู่ครับโมดิช
インターセプト。この選手がモドリッチです。アルベロア。
ให้กับคริสโนเบเซม่าโอ้เก็บไม่ได้ครับ
深いところでディフェンダーがボールを持つ。
บาซ่า
ネイマールが抑えます。
โยกหลบโล่งๆแล้วออกข้างอีก
メッシに注目しましょう。
ไม่ยิงโอ้แล้วหมดเวลา
1ゴールが勝敗を分けました。
โอ้เรียบร้อยครับ
今日の試合は1 対0で終了です。
เรอัลมาดริดครับ
ああ、この最後の失点は悔やんでも悔やみきれないでしょう。
แพ้ให้กับ barcelona ไป 1-0ครับ เดี๋ยวไปดูอีกแมตช์หนึ่งนะครับผม นะ มาครับแมตช์ที่2ครับเป็นแมตช์ของ เรอัลมาดริดนะครับผม
さて岡田さん、両チームに力の差というものがほとんどないように思いますが、今日の戦いどうなると予想されますか？
มาเล่นในบ้านของ ลิเวอร์พูลนะครับเลเวสก็ ประตูคอนเทนต์ของเราก็ยังอยู่ครับ นะ
確かにどちらも面白い選手が揃っていて、予想しづらい戦いになりそうですね。
นี่ครับ มาเล่นในบ้านของ ลิเวอร์พูลนะ
厳しいディフェンスを持っていますからね。
ในยุคของเจอราร์ดนะครับลิเวอร์พูล
予想というのは難しいですね。
จะเป็นยังไงมาดูกันเกมเริ่มครับ
非常にうまく回しています。
เข้ากลางว่ะโม โอซิล
ボールをもらって上を向いたこの選手がベンゼマです。
เบนเซม่า เบนเซม่างึกงัก อ่ะยังได้อยู่
マルセロ、
ยกยาวมาให้เบนเซม่าเบนเซม่าโอ้ข้ามคานไป
ベンゼマ、打った、入ったかというシュートでした。
完全に囲まれていましたからね。
โตจี๊ดนะครับเบนเซม่า
シュートに行くのがちょっと遅かったですよ。
ペペ、クリスチャーノ・ロナウドがここに絡む。
มา ยังได้อยู่มาดริด คริสเตียโน
この動きがモドリッチのプレーです。
คริสเตียโน อุ้ยโดนปั๊มแม่ฟาวครับ
カードが出ないのはラッキーでした。今のファールは激しいプレーでした。
คริสเตียโน คริสเตียโนยิงเลย
どうだ、この試合一つ目のゴールです。
เรียบร้อย โกครับโกโรนัลโดนะครับผม
あそこに蹴るには非常に勇気がいりますよ。
คริสเตียโนโรนัลโดนะ ต
ふかしてしまいやすい位置ですからね。
ีแต้มให้กับ เรอัลมาดริด
でもうまく打てれば取れませんよ、あそこは。
ขึ้นนำก่อนนะครับดูครับระยะโอ้โห
クリスチアーノ・ロナウド、素晴らしいパフォーマンスです。
10 หลาครับ ดูครับ
ここまでのシュートのすべてがゴールにつながっています。
ปั่นลูกนี้โอ้โห ดูครับ ไปอย่างลูกนี้ครับโอ้โห บอลเหินเข้ามุมเลยครับโอ้เกิน ที่จะรับดูครับภาพอีกมุมหนึ่งครับ ดูครับโอ้โห สวยงาม
前半10分が経った時点で最初のゴールが生まれました。
อ้าว เขี่ยมาแล้วว่าไง ใครเนี่ย ไม่รู้ใคร
これはジェラード、
ชื่อไม่ขึ้น
前線へいいパスが出た。
ลิเวอร์
サイドに張った選手を狙います。
เปิดเข้ากลางโอ้ย
ゴールキックとなります。
ได้เสียวครับเจอราร์ดบอกอะไรเนี่ย คุยกับเจอราร์ดโอ้เจอราร์ดแซะเลยครับ
ここはペペのテリトリー。セルヒオ・ラモスが絡みます。いいインターセプトです。
มาครับ มาดริดอ้าวพลาดครับมาดริดพลาด
ダニエル・スターリッチ。
เป็นฝ่ายบุก
これはチャンス。
โต้แล้วลามอสแล้ววิ่งมาอุ้ยลามอสเคลียร์ได้โอ้ย
あとはこの試合の鍵はディフェンスにあると言っても過言ではないでしょうね。モドリッチ。
ประตูคอนเทนต์เราพุ่งไปก่อนแล้วนะ
しそうです。エツリ。
มาครับ แล้วว่าไงโอ้ไม่เพื่อนไม่รับนะไม่ถึงนะพลาดเองนะครับผม
スティーブン・ジェラード。
โมดริชเรา จังหวะสวนของลิเวอร์นะ
スターリッチ。
แล้วไง ลามอสเอ้าไม่ผ่านลามอส
いやー、ゴールだと思いましたが、
คุมไม่ได้หนึ่งเซฟครับสำหรับเลเพส
キーパーがボールを奪いました。
เอาเลเพสว่าไงเอ้าไปเอง ครับไปเองนาที24แล้วเขาโอ้โหไปเองครับดูครับ speed ผู้รักษาประตูเราไปเองครับ มาดริดเล่นอะไรมาดริด
キーパー、ドリブルで敵陣に攻め上がります。
โอ้ยโอ้ยเลเพสทำอะไรเล่นอะไรเนี่ยอุ้ยโอ้โหแล้วโยกหลบสวยมากแล้วโยกสูงเลยมา ลูกขวาซัด ไม่ได้
一か八かというシュートでした。
ครับ โอ้ประตูยิงประตูนะเดี๋ยวจะเชื่อจริงๆประตูโล่งๆโล่งเอ้ายังได้อยู่ครับเลเพส หาเพื่อนอยู่ว่าไงเลเพ
あまりスペースはありませんが、
สโยกโอ้โหไม่ผ่านครับ
動き回ってうまくスペースを作りました。サイドパス。
ไม่ผ่านกองหน้าลิเวอร์ แต่ยังอยู่นะ โอ้ย
ここから打ってくるのか。
อาลาฟาว
ディフェンダー、いいプレを展開しています。
ดูครับจังหวะ แฮนด์บอลครับนี่ครับคริสเตียโนรับคริสเตียโนปั่น
狙った。
ไม่ได้ครับโอ้โหลูกนี้ครับ
あとちょっとだったんですが入りません。
これはいけません。
บอล ปั่น
もったいないですね。
เกินนะครับเกินเสาไปหน่อยนะ ถ้าแบบ พอให้มันแบบปั่นตรงๆหน่อยจะดีมากนะครับดูครับภาพช้าโอ้โหสโลว์ ลูกนี้ครับดูครับ มุมกล้อง แล้วปรับจับภาพผู้รักษาประตูดูครับจังหวะกระโดดสวยเหลือเกิน จับเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ
しかしこの交代でかなり中盤が薄くなりましたね。
ครับผมคัดเน้นๆมาให้ไลท์นะครับ
コーチーニョ。
ช็อตสำคัญเด็ดๆนะครับผม ริเวอร์
ジョーダン・ヘンダーソン。
ริเวอร์ไงเข้ากลาง
さあチャンスだ。スターリッジ。
ใครเนี่ยไม่รู้เล
残るはキーパーのみ。
ยดวลกันเอ้าชิป
ゴールなるか。
เรียบร้อยครับ
入った。
โอ้ลูกนี้ครับใครเนี่ย
きっちりと決めました。
สตาร์ริคิ โอ้ลูกนี้ครับ
あそこからではまず外さないでしょう。
แซดเลยครับเลเพสเรา
素早いカウンターでした。
อะไรวันนี้ดูครับ
ボールを早く動かしました。
โอ้ ลูกนี้ครับเหลือเชื่อครับเหลือเกิน จังหวะสวนกลับโอ้โหโทษใครไม่ได้ครับต้องโทษตัวเองครับดูครับทำอะไรครับเลเพส โอ้โห ลูกนี้ พลาดครับดูครับ ทำอะไรครับน่ะ <laughs> ไหลวะนะโอ้พลาดครับ เสมอครับยัง 1-1 นะ
素晴らしいカバーリングです。
โอซิล ให้ผู้สับตูเลเพสอีกแล้วเลเพสบอกขอแก้มือผมพลาดเอง 2 แมตช์เมื่อกี้เอ้าแล้วพลาดเองครับพลาดอีกแล้วเลเพส
ダニエル・スターリッチ。相手の攻撃を弾き返します。
อีกแล้วนะเอ้าแล้วยังเก็บบอลได้โอซิล
エツィル。
โอ้โหโอซิลให้เลเพส
ロスタイム1分が表示されます。
ลูเพส ลูเพสโอ้ยฟาว
ファールがありました。フリーキックのチャンスです。
ลูเพสเรียกฟาวนะคริสเตียโนรับจบครับคริสเตียโน
反応できるか。
ยิงก็หมับเข้าให้ครับ
素晴らしいセービングです。
เบนเซม่า
試合終了のホイッスル。
แล้วหมดเวลาครับ
スコアは同点。
ต้องไปตัดสินกันที่
延長戦に突入です。きっちり自分の仕事をこなしました。
เสมอไอ คัดมาเน้นๆครับเตะมุมครับของริเวอร์ริเวอร์เปิดมา
コーチーニョ。クロスのチャンスだ。
ริเวอร์ เปิ
ゴール前めがけていいクロスが飛ぶ。
ดเข้าข้างมาแล้วโมง ตามเสา
ポストに当たってプレーは続行です。
เชียร์ ยังอยู่แล้วสัตว์เรียบร้อยโอ้
ゴールにねじ込んだ。
พลาดครับ
今のシュートはもう打たれてしまったら仕方がないというシュートでしたね。
โอ้ บราดดิ ดูครับบอลเล่นะครับดูนี่ครับ
これで2 ゴールです。
ยกมา อีกจังหวะหนึ่ง
ハットトリックを狙ってくるでしょう。
นี่ครับซัดโอ้ลูเปสไม่ไหว <laughs> ดูครับเพิ่งล้มมาแล้วหมาดๆแล้ว <laughs> ซัดอีกที โอ้พลาดครับแล้วยังไงครับจะหมดเวลาแล้ว105นาที
アルベロア。この動きがモドリッチのプレーです。
นาทีที่ 105ครับ เราคัดจังหวะเน้นๆนะครับจังหวะคัดอ้าวผู้สาตูอีกแล้วครับลูเบสอีกแล้วเหรอมึงอีกแล้วเหรอเดี๋ยวเข้ากลางมาแล้วงึงงงงงจีจีจังๆไม่ส่งให้เพื่อนแล้วหมดเวลาครับ
アルベロア。延長の前半が終了しました。
พลาดครับแพ้ครับ
選手は疲労のピークを迎えています。
เรอัลมาดริดแพ้ให้กับ ลิเวอร์พูล นะครับผม